สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยวเราก็มาฝึกทำโจทย์ในรูปแบบของ conversation นะครับ ใน part ที่ สิบเอ็ด กันต่อนะครับ ก็ part นี้ก็จะทำกันประมาณ สิบ ข้อนะครับ เริ่มที่ข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ situation คือสถานการณ์ครับ Mark and Pani ครับ are talking about flood victims นะครับ flood victim ก็คือ ผู้ประสบ อุทกภัยนะครับ ก็คือภัยทางน้ำนะครับ ก็มันน่าจะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่นะครับ เขาก็พูดกันเกี่ยวกับผู้ประสบภัย ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ มาร์กก็บอกว่า I think we have to help the people who are suffering from the flood ก็คือฉันคิดว่าเราควรจะช่วยเหลือนะครับ ผู้คนที่ suffering ก็แปลว่าความทุกข์ยากนะครับ ความทุกข์นะครับ เราควรจะช่วยเหลือผู้คนที่เกิดความทุกข์นะครับ จากน้ำท่วมนะครับ Do you agree with me? Agree with ก็แปลว่าเห็นด้วยนะครับ Do you agree with me? คุณเห็นด้วยกับฉันไหม ปานีก็น่าจะตอบว่าไงครับ ปานีบอก What should we do? พวกเราควรทำอะไรกันดีล่ะนะครับ ก็ choice ข้อที่หนึ่งคือ no idea นะครับ ข้อที่สองก็คือ good idea choice ที่สามคือ it's up to you up to you ก็คือแล้วแล้วแต่คุณเลยและ I'm afraid I can't นะครับ ฉันเกรงว่าฉันไม่สามารถทำได้นะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อสองนะครับ ปราณีก็บอกว่า good idea what should we do? เป็นความคิดที่ดี what should we do คือเราควรจะทำอะไรกันดีล่ะ มาร์กก็บอกว่า we should make a campaign นะครับ campaign นะครับ campaign นะครับ campaign ก็คือภาษาไทยก็ชอบเรียกว่า campaign campaign กันนะครับ campaign นี่ก็คือ we should make a campaign นะครับ to help the flood victim เราก็ควรจะจัดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการสนับสนุนนะครับ ให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ Your idea is good is great นะครับ ก็คือปราณีก็บอกว่า โอ้ ความคิดคุณนี่เยี่ยมมากนะครับอ่าข้อที่ สี่สิบสอง นะครับ สถานการณ์คือแมรี่และก็เพ็กกี้นะครับ are talking about an accident ก็คือพูดเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ แมรี่ก็บอกว่า somebody crashed into my car last night ก็คือก็มี somebody ก็มีคนอยู่นะครับ ก็คือมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็มีคนอยู่คนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งนะครับ crash into my crash my car last night ก็คือ crash ก็ตัวนี้ก็แปลว่าชนนะครับ ก็คือรถชนกันนั่นแหละพูดง่ายๆคือรถชนกับรถฉันเนี่ยเมื่อคืน How awful นะครับ how awful ก็คือโหเป็นคำอุทานก็คือโหมันแย่มากนะครับ how awful แล้วก็ ตัวเพ็กกี้น่าจะพูดว่าไงต่อ แมรี่ก็บอก thank you it's very kind of you ก็คือคุณเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยลักษณะอย่างนี้ครับ choice ข้อหนึ่งคือ I hope so hope ก็แปลว่าหวังนะครับ ฉันหวังเช่นนั้น Never mind นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ It doesn't matter มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ I'm sorry about that ฉันเสียใจที่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องตอบข้อ สี่ นะครับ ก็คือเพ็กกี้ก็บอก โอ้ how awful ก็คือมันแย่มากเลยนะ I'm sorry about that ฉันเสียใจด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แมรี่บอก thank you it's a very kind of you คุณเป็นคนที่มีน้ำใจมาก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้มาดูข้อ สี่สิบสาม นะครับ สถานการณ์คือ Joey and Kevin นะครับ are talking about Mister Richard's class นะครับ ก็คือพูดเกี่ยวกับคลาสนะครับ การสอนของริชาร์ดในชั้นเรียนนะครับ โจอี้ก็บอกว่า What do you think about Mister Richard's class นะครับ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับนะครับในชั้นเรียนที่ มิสเตอร์ Class สอนอยู่นะครับ เควินก็ตอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่า I don't understand the lesson the lesson นะครับ ก็คือ understand ก็คือเข้าใจนะครับ don't understand คือฉันไม่เข้าใจในบทเรียนนะครับ โจอี้ก็บอก you should ask him นะครับ เธอควรจะถามเขานะครับ ก็คือถามริชาร์ด to explain after class นะครับ after class ก็คือเพื่อให้เขา explain ก็คืออธิบายนะครับ explain แปลว่าอธิบายนะครับ คือโจอี้ก็บอกคุณควรจะถามมิสเตอร์ริชาร์ดนะ เพื่อให้เขาอธิบายหลังจากเลิกชั้นเรียนไปแล้วนะครับ เลิกเลิกเรียนไปแล้วนะครับ เควินก็บอก I'm tried many times นะครับ ฉัน try ตัวนี้ก็มาจาก T R Y นะครับ I have time I have tried many times นะครับ ฉันก็พยายามอยู่หลายครั้งนะ but it's still the same นะครับ still ก็แปลว่า คงที่หรือว่าอยู่อยู่อย่างเดิมครับ still the same นะครับ ก็คือมันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ still the same ก็ยังคงเหมือนเดิม คือไม่ว่าจะถามมิสเตอร์ริชาร์ดเนี่ยหลังให้เขาอธิบายหลังจากเลิกเรียนไปแล้ว ก็ยังนะครับ I'm I have tried many I have tried many times ก็คือฉันก็พยายามหลายครั้งแล้ว but it's still the same ก็คือมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นช่องที่ว่างก็น่าจะเป็นอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งก็ it's boring มันดูน่าเบื่อนะครับ หรือ it's really fun นะครับ มันดูสนุกมากเลย สนุกจริงๆ it's wonderful นะครับ โอ้ มันทำให้รู้สึกประหลาดใจ รู้สึก รู้สึกดีขึ้นอะไร รู้สึก wonderful ครับ ก็ตามทับศัพท์เลยนะครับ แล้วก็ it's a great class แล้วก็ class ก็คือมันเป็นชั้นเรียนเป็นการเรียนที่ที่เยี่ยมมาก นี่ก็ต้องบอก it's boring นะครับ เพราะว่าเธอเบื่อมากเลย เพราะเธอ don't understand ไม่เข้าใจใน the lesson นะครับ ไม่เข้าใจในบทเรียน อ่าข้อสี่สิบสี่แจ็คก็ Can I borrow your pencil ก็ขอยืมดินสอกับโจนจอนนะครับ จอนจะตอบว่าไง Yes please No not at all หรือว่าข้อสองครับ I'm sorry I'm using it I don't know I'm using it อ่ะข้อนี้เราเคยทำไปแล้วนะครับมันซ้ำนะครับ ก็คือต้องเป็น I'm sorry อ่าก็ปฏิเสธนะครับ ก็เหมือนว่าฉันขอโทษนะ I'm using it ฉันยังใช้มันอยู่ ก็คือให้เธอยืมไม่ได้หรอก I'm using it ก็คือฉันยังใช้มันอยู่ ข้อ สี่สิบห้า นะครับซูซานนะครับ แล้วก็แอนนานะครับ ซูซานพูดอะไรสักอย่าง แอนนาก็ตอบ yes please I love it นะครับ ก็มี choice สี่ choice ก็คือ choice ที่หนึ่งก็คือ would you get a cup of coffee นะครับ ก็คือคุณจะรับกาแฟสักแก้วไหมนะครับ Do you mind a cup of coffee นะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ Would you care for a cup of of coffee นะครับ care นะครับ care ตัวนี้ก็เหมือนว่าคุณสนไหม คุณสนที่จะรับกาแฟสักแก้วไหม ลักษณะอย่างนี้นะครับ Will you get a cup of coffee นะครับ Will you get a cup of coffee ตัวนี้ก็ต้องตอบนะครับ ก็เป็น Would you care for a cup of coffee นะครับอ่าข้อ สี่สิบหก แคทรีนะครับกับแดนนี่สนทนากัน แคทรีก็บอกว่า I have just passed my driving test ฉันเพิ่งจะสอบผ่านนะครับ เพิ่งจะผ่านการทดสอบการขับรถนะครับ แดนนี่ก็พูดอะไรสักอย่าง congratulations นะครับ อะไรก็คือ well done นะครับ well done คือ โอ้ทำได้ดีมากนะครับ หรือ yes it is thanks God นะครับ ขอบคุณพระเจ้า you have made it คุณทำมันได้นะครับ อันนี้ก็ต้องตอบว่า well done นะครับ congratulations ข้อที่ สี่สิบเจ็ด บ๊อบกับทอมก็สนทนากันนะครับ บ๊อบก็บอกว่า you look a little pale นะครับ little pale นะครับ Are you alright? Little pale ตัวนี้ก็แปลว่า ซีดนะครับ ดูรู้สึกหน้าซีดนะ หน้าซีดนิดนึงนะ ลักษณะเงี้ย You look a little pale คุณดูซีดไปนะ ลักษณะเงี้ยครับ Are you alright? ก็คือคุณสบายดีไหม คุณยังยังยังโอเคไหมลักษณะเงี้ยครับ ก็ทอมก็บอกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็บอก I have got a fever นะครับ fever นะครับ fever ตัวนี้ก็แปลว่าไข้นะครับ เป็นไข้ลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่าเขาต้องตอบว่าไงดีนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ บอกว่า no I don't feel well today อันนี้บอก are you alright คือวันนี้คุณโอเคไหม คุณ คุณ คุณสบายดีไหมลักษณะนี้ ก็คือ อันนี้ก็บอก no I don't feel well today ก็คือไม่ก็คือฉันไม่ alright อะไรฉันฉันไม่สบายนะ I don't feel well ก็คือฉันไม่ไม่สบายนะ today นะวันนี้หรือข้อสองก็คือ no I'm fine ข้อสามก็ I'm fine thanks โอ้นี่ไม่ใช่แน่นอนนะ not bad นะอันนี้ก็ต้องตอบ ก็วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะ I have a I have got a fever คือฉันเป็นไข้นะครับข้อ สี่สิบแปด เวเนซ่ากับซูนีนะครับ สนทนากัน เวเนซ่าบอกว่า Would you like a beef sandwich คุณต้องการแซนด์วิชเนื้อวัวไหมนะครับ สุนีก็ตอบว่าอะไรสักอย่าง I'm hungry ก็คือฉันหิวนะครับ ก็เลยก็ no thank you ไม่น่าใช่เพราะหิวมากเลย Yes please นะครับ Not now ไม่ใช่ตอนนี้ Yes please แล้วก็ thank you อันนี้ก็ต้องตอบนะครับ Yes please I'm hungry คือฉันต้องการนะฉันต้องการไอ้ beef sandwich I'm hungry ก็คือฉันหิว ตอนนี้ฉันหิวนะครับสี่สิบเก้านะครับ จอห์นนะครับ จอห์นกับแม็กกี้ก็สนทนากัน จอห์นบอกว่า the dinner was delicious นะครับ แม็กกี้ก็คืออาหารมื้อเย็นเนี้ยอร่อยนะครับ รสชาติอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย แม็กกี้ก็น่าจะพูดอะไรสักอย่างเขาบอก I'm glad you enjoy it ฉันดีใจที่คุณนะครับ คุณชอบมันนะครับ enjoy ตัวนี้แปลว่าคล้ายๆกับ like นะครับ แปลว่าชอบ แต่เป็นการชอบในลักษณะชอบรสชาติของอาหารนะครับ ก็สี่สิบเก้าก็ต้องตอบ Thanks I'm glad you enjoy it อ่าข้อที่ ห้าสิบ จอห์นกับเจนนะครับ จอห์นบอก Would you like to go out go out for dinner on Friday, Jane? คุณจะไปออกไปทานอาหารข้างนอกกับฉัน ในวันศุกร์ไหมนะครับ เจนก็บอกอะไรสักอย่างหนึ่ง I love to, thanks นะครับ ก็คอย choice ข้อที่หนึ่งก็คือ That's very kind of you. โอ้ ช่างเป็นอะไรที่ คุณช่างเป็นอะไรที่ ที่เป็นคนที่มีจิตใจงามจริง เป็นคนที่จิตใจดีจริง ๆ นะครับ เพราะว่าชวนเขาไป go out for dinner นะครับ ไปทานข้าวนะครับ ข้าวเย็นในวันศุกร์นะครับ Friday วันศุกร์ That's fine choice ที่สองนะครับ เรา choice สามว่า That's great choice สี่ That's right ก็ตัวนี้นะครับดูสุภาพและดูดีที่สุด That's very kind of you, John. I love to, thanks นะครับ โอ้ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ชวนฉันไปเนี่ย ลักษณะอย่างนี้นะ ฉันชอบมากครับ ขอบใจ ก็นี่ก็เป็นในส่วนของการฝึก conversation ใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับจำนวน สิบ ข้อนะครับ เดี๋ยวเราก็ฝึกฝึกทำกันอีกนะครับ ใน part ต่อไปก็ขอให้ขอให้น้องๆติดตามนะครับ ฝึกทำโจทย์ข้อสอบ conversation กับพี่นะครับ เพื่อที่จะฝึกประสบการณ์นะครับ ในการฝึกทำข้อสอบ เพื่อจะไปสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารในอีกประมาณ สี่ เดือนข้างหน้านี้นะครับ